ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในรายการเนชั่นทันโลก ทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลา ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่ง พบกับเราสองคน ผมชาญชัยประทีปวัฒนวงศ์
เช่นเคยนะคะกับปริมกุญชนิตากุญชร ณ อยุธยาค่ะ วันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยยังเปิดเนชั่นช่อง ยี่สิบสอง ดูพวกเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าณตอนนี้ไปเที่ยวกันแล้วน่าอิจฉาจังเลยนะคะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมข่าวทุกๆคนนะคะ ยังคงเสิร์ฟข่าว เพราะว่าข่าวมีทุกวันและแต่ละวันเนี่ยดูเหมือนว่าปลายปีจะไม่ใช่แค่ข่าวเล็กๆนะ ดูมีข่าวใหญ่ๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเทศกาลปีใหม่ ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะคะ ที่หลายประเทศเนี่ยเปิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดมากว่า สาม ปีนะคะ และแน่นอนค่ะล่าสุดหลังจากที่มีข่าวนะคะ ว่าทางการจีนมีการปลดล็อกในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ เข้ามาประเทศรวมถึงคนจีนสามารถเดินทางออกไปเที่ยวนอกประเทศได้ ปรากฏว่าด้วยการที่ประเทศจีนนั้นเขารายงานผลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบไม่แน่นอน รวมถึงผู้เสียชีวิตที่ยังไม่แน่ชัด แล้วก็ไม่ได้รับการยืนยันหรือว่าได้รับรองจาก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าทั้งสหรัฐอเมริกา อิตาลี ญี่ปุ่น แล้วก็หลายๆประเทศค่ะ บอกว่าก่อนที่คนจีนเนี่ยจะเข้าประเทศต้องตรวจอย่างเข้มงวดเลย เพราะว่าล่าสุดนะคะ เหมือนกับว่าไปตรวจบนเครื่องบินนะ คนจีนในไฟล์ที่คนจีนมาเนี่ยผลบวกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่รัฐบาลจีนค่ะ บอกว่าจะกลับมาเปิดพรมแดนอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้านะ แล้วก็คาดว่าชาวจีนจะเดินทางออกนอกประเทศจำนวนมาก ทำให้หลายประเทศก็มีการประกาศค่ะ ว่าจะทำการตรวจโควิด สิบเก้า นักเดินทางจากประเทศจีน ย้ำนะคะว่าเป็นแบบ Chinese person เลยคือเป็นเป็นคนจีนเท่านั้นนะคะ
ครับ
อย่างเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาบอกว่าคือขาดข้อมูลที่โปร่งใสอ่ะเกี่ยวกับการระบาดโควิดในจีน และยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มวันหนึ่งเนี่ยเป็นล้านล้านคนนะคะ
ครับ
แต่ทางการจีนดันบอกว่าสามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ได้ ตรงนี้เนี่ยทางต่างประเทศสหรัฐ อิตาลี หรือว่าญี่ปุ่น หรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขายังไม่มั่นใจนะคะ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือวันพุธที่ผ่านมารัฐบาลอิตาลีเนี่ยเขาก็เตรียมบังคับตรวจหาเชื้อ หลังมาตรการควบคุมนี้ก็มีหลายประเทศออกมาเหมือนกันอย่างที่บอกไปนะคะ ญี่ปุ่นมาเลเซีย ไต้หวันอินเดียนะคะ คือเจ้าหน้าที่มิลานเนี่ยเขาได้เริ่มตรวจหาเชื้อผู้โดยสารบนเที่ยวบินที่เดินทางมาจากจีนแล้วและมีรายงานอย่างนี้คุณผู้ชม มีอยู่หนึ่งเที่ยวบิน ล่อนจอดลงที่สนามบินมันเป็นซ่าเมืองมิลาน ในวัน Boxing Day คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา มีผู้โดยสารถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนที่อังกฤษสหราชอาณาจักร เยอรมนีแต่ละชาติก็แถลงเหมือนกันว่า เออ ณ ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะกับสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้พิจารณามาตรการควบคุมใหม่สำหรับผู้เดินทางชาวจีนค่ะ ส่วนตัวเลขที่แท้จริงไปดูกันสักนิดนึง อันนี้เป็นตัวเลขที่แบบรายงานทางการมานะคะ
ครับ
ก็เอาจริงก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหยุดเปิดเผยข้อมูลที่จำเป็นเขาบอกอย่างเงี้ย แต่มีรายงานว่าโรงพยาบาลหลายแห่งนี่นะคะ ก็ท่วมท้นไปด้วยผู้ป่วย แล้วก็คนที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นผู้สูงอายุ ทีนี้ที่เขารายงานเป็นตัวเลขทางการ บอกว่ามีผู้ติดเชื้อประมาณ สี่พัน คนในแต่ละวัน และเสียชีวิตเล็กน้อย แต่ก็ต้องบอกว่าในต่างประเทศอ่ะเขาไม่เชื่อถือข้อมูลนี้สักเท่าไหร่
ครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่ทางการจีนเปิดเผยออกมาแต่ว่า Airfinity นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยข้อมูลสุขภาพของอังกฤษเขาบอกข้อมูลนะครับว่ามีการประเมินว่าที่จีนในตอนนี้มีตัวเลขคนติดเชื้อโควิดวันละหนึ่งล้านคนแล้วก็เสียชีวิตมากถึงวันละ
ค่ะ
ห้าพัน คนนะครับก็เลยทำให้ประเทศตะวันตกเขาเลยมีการตัดสินใจว่าจะตรวจเชื้อโควิดสำหรับนักเดินทางที่เดินทางมาจากจีน
อืม สี่พัน คนกับ หนึ่งล้านคนเนี่ย โอ้โห คือตัวเลขมันคนละอย่างเลยนะอืม
ครับ แล้วสิ่งที่ชาติตะวันตกเขากังวลนะครับอย่างสหรัฐเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลัวการแพร่เชื้อโควิดแบบธรรมดาแต่ว่ากลัวว่านักเดินทางชาวจีนจะมีการแพร่เชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่
ค่ะ
แบบที่ประเทศตะวันตกอาจจะยังไม่เคยพบเจอมาก่อนก็เลยต้องมีการตรวจนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่คาดว่าจะมีการเดินทางหลังปีใหม่มากเป็นพิเศษ ไปดูกันที่ฮ่องกงหน่อยนะครับซึ่งก็มีการเปิดพรมแดนก่อนประเทศจีนเล็กน้อยซึ่งที่ฮ่องกงเขาก็มีการยกเลิกกฎระเบียบที่เข้มงวดในการควบคุมการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมนะครับในวันนี้ซึ่งก็จะมีการยกเลิกการตรวจหาเชื้อไวรัสแบบ พี ซี อาร์ คือนับจากวันนี้เป็นต้นไปนอกจากจะไม่ต้องกักตัวแล้วการตรวจเชื้อแบบ พี ซี อาร์ สำหรับคนที่จะเดินทางไปฮ่องกงก็ไม่จำเป็นด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงก็กล่าวในงานแถลงข่าวว่ามาตรการป้องกันโควิดเกือบทั้งหมดจะยกเลิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ทำให้ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศจะไม่ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสแบบ พี ซี อาร์ อีกต่อไปแล้ว รวมถึงไม่ต้องแสดงเอกสารยืนยันเรื่องการฉีดวัคซีนเพื่อเข้าใช้สถานที่ต่างๆในฮ่องกงด้วย แล้วก็สำหรับการกำหนดเพดานจำนวนคนนะครับที่จะได้รับการอนุญาตให้รวมตัวกันไม่เกิน สิบสอง คนในที่สาธารณะก็ยกเลิกในวันนี้เหมือนกันด้วยยกเว้นการสวมหน้ากากอนามัยนะครับที่จะยังคงมีการบังคับใช้สำหรับในบางพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ชาวฮ่องกงก็มีอัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในระดับที่ค่อนข้างสูงนอกจากนี้ฮ่องกงก็มียารักษาโควิดในปริมาณที่มากเพียงพอในการรับมือกับการระบาดของโควิดได้แล้วและบุคลากรทางการแพทย์ก็มีประสบการณ์มากนะครับในการรับมือกับการระบาดของโควิด
ค่ะอันนี้คือเรื่องของการรับมือการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยทุกประเทศบอกว่าไม่ไหวแล้วแหละ ที่จะล็อกดาวน์เต็มรูปแบบ
ครับ
ก็ต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้รวมถึงประเทศจีนเช่นเดียวกัน และประเทศจีนเนี่ยจำนวนคนน่ะมาก คือถ้าหากว่าคนจีนเข้ามาประเทศไทยก็เป็นผลดี เพราะว่านักท่องเที่ยวหลักที่กระตุ้นการท่องเที่ยวไทยก็คือนักท่องเที่ยวจีนนะคะ แต่แน่นอนนะคะ เนื่องจากว่ารายงานอย่างไม่เป็นทางการ หรือว่ารายงานที่แบบไม่แน่ชัดในตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ทำให้หลาย ๆ ประเทศเขาไม่มั่นใจว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยตกลงว่ามาเที่ยวเนี่ยเอาโรคมาด้วยหรือเปล่าก็เลยต้องมีมาตรการนะคะในการควบคุมเข้มงวดขึ้นค่ะ
ครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆ geopolitics นะคะหรือว่าสนใจเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลก ต้องบอกว่าแน่นอนค่ะ สงครามแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเป็นระยะเวลา สามร้อย กว่าวัน ก็คือสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ แต่อีกหนึ่งสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ก็คือจุดที่เซอร์เบียนะคะกับโคโซโว ที่ล่าสุดนะคะเมื่อเซอร์เบียเนี่ยสั่งทหารแบบเต็มรูปแบบเพื่อคุ้มครองชาวเซิร์ฟในดินแดนโคโซโว แต่ขอย้อนกลับไปสักนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ทราบที่มาที่ไปว่าทำไมโคโซโวกับเซอร์เบียเนี่ยเขาถึงมีปัญหากัน ย้อนกลับไปร้อยกว่าปีเลยค่ะ หนึ่งร้อยสิบ ปีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ณ ตอนนั้นแน่นอนนะคะ ก็ใครศึกษาด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีสงครามบอลข่านนะคะ แล้วเซอร์เบียค่ะก็ได้ไปยึดครองโคโซโวมาเป็นส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศก็ถูกปกครองโดยระบอบสังคมนิยมนะคะ แล้วก็มีการปกครองแบบนี้เป็นเรื่อยมาจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โคโซโว ต้องเผชิญกับอาชญากรสงครามนะคะ คือณตอนนั้นประธานาธิบดีเขามีแนวคิดคลั่งชาติในยุคนั้นนะ
ครับ
แล้วสถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุดเพราะว่าประธานาธิบดีสั่งให้กองทัพเข้าไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมในโคโซโวค่ะ ณตอนนั้นเป็นจุดสำคัญเพราะว่าทำให้องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือว่านาโต้ต้องเข้าแทรกแซงทันที จนกระทั่งนะคะนาโต้เนี่ยมีการควบคุมดูแลแล้วก็ยุติบทบาทของเซอร์เบียในโคโซโว และส่งผลให้โคโซโวเป็นจังหวัดหนึ่งของเซอร์เบียแต่เพียงในนาม แต่ในทางปกครองหรือว่าดูแลเนี่ยนาโต้ เป็นคนดูแลอยู่ในการควบคุมดูแลของสหประชาชาติ
ครับ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ โคโซโวได้ประกาศตัวเป็นรัฐเอกราชแบบเอกภาคี หมายความว่ายังไง หมายความว่าทางโคโซโวประกาศเป็นรัฐเอกราช เป็นการประกาศเพียงแค่ฝ่ายเดียว แล้วก็ใช้ชื่อสาธารณรัฐโคโซโวนะคะ อย่างไรก็ตาม เซอร์เบียเขาไม่รับเอกราชนี้ ไม่รองรับ เขาบอกว่าโคโซโวเป็นจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ในเซอร์เบียเท่านั้น และยังอยู่ภายใต้การปกครองของเซอร์เบียนะคะ แล้วก็เป็นจังหวัดปกครองพิเศษของตนเอง และก็ย้ำเตือนมาตลอดว่าจะปกป้องชาวเซิร์ฟทุกวิถีทางที่พวกเขาถูกโจมตีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ความตึงเครียดของโคโซโวกับเซอร์เบียไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของแบ่งแยกดินแดน หรือว่าเรื่องของเอกราชของรัฐเท่านั้น แต่ว่ามันมีประเด็นเรื่องของเชื้อชาติด้วยนะคะ ทีนี้ในปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจนถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบสี่ ปีเต็มๆนะคะที่ทางสาธารณรัฐโคโซโวเนี่ยนะคะเขาอะค่ะได้มีการประกาศเอกราชฝ่ายเดียวมา
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นที่รู้กันนะคะ ว่าทางเซอร์เบียนั้นเขาไม่ยอมรับเอกราชนี้ แต่ว่าก็ถือว่าปกครองในนามค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโคโซโวได้รับการสนับสนุนจากทางสหรัฐ แล้วก็สหภาพยุโรปนะคะ ทีนี้ความตึงเครียดมันมีเกิดขึ้น เนื่องจากว่าโคโซโวคุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าไปดูแผนที่โลกนะ จะอยู่ติดกับอัลบาเนีย
ครับ
นะคะ แล้วก็ติดกับเซอร์เบีย เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของเซอร์เบียจะอยู่ใต้ๆยูเครน ทีนี้ประเด็นก็คือว่าผู้คนในโคโซโวส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนแอลบาเนีย
ครับ
แต่มีชาวเซิร์ฟซึ่งเป็นชาวเซอร์เบียเนี่ยนะคะ ที่อยู่มาก่อนเดิมเป็นจำนวนน้อย แล้วประเด็นก็คือว่าชาวเซิร์ฟเนี่ยเขาเรียกร้องมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอ้างว่านะถูกชาวอัลบาเนียกลั่นแกล้งนี่คือความเคลื่อนไหวเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานี่เองจากการที่ชาวเซิร์ฟเนี่ยอ้างว่าถูกชาวอัลบาเนียซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ในโคโซโวรังแก
ครับ
ด้านนายกเทศมนตรีผู้พิพากษานี่ค่ะแล้วก็ตำรวจชาวเซิร์ฟได้พากันลาออกเพื่อประท้วงการตัดสินใจของรัฐบาลโคโซโวที่จะให้รถทุกคันในกรุงพริสตินาติดป้ายทะเบียนเซอร์เบียเลยและให้ชาวเซิร์ฟในโคโซโวหลายพันคนค่ะได้ไปประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลที่ส่วนใหญ่เป็นชาวอัลเบเนียเนี่ยถอนกำลังตำรวจออกจากพื้นที่ทางเหนือและพวกเขาเนี่ยก็ยังตั้งเครื่องกีดขวางถนนถึง
ครับ
เก้า จุดในพื้นที่ทางเหนือที่มีชาวเซิร์ฟอาศัยอยู่ราว ห้าหมื่น คนนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าน่ากังวลค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดเซอร์เบียเขาไม่อยู่เฉยทางการเซอร์เบียสั่งทหารเตรียมพร้อมเต็มรูปแบบเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนในโคโซโวหรือว่ารัฐในโคโซโวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเซอร์เบีย และเขาบอกว่าเขาจะปกป้องชาวเซิร์บที่ถูกรังแกจนถึงที่สุด และนี่นะคะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆ และน่าจับตาว่าจะกลายเป็นสงครามที่สองในยุโรปหรือไม่ ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าลักษณะในการที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับสงครามรัสเซียยูเครนเหมือนกันนะคะ
ครับเพราะว่าตอนที่รัสเซียรุกรานยูเครนนะครับเหตุผลที่เขาให้ในตอนนี้ก็คือว่ารัสเซียบอกว่าต้องการปกป้องชาวรัสเซียที่อยู่ในแคว้นดอนบาสของยูเครนเพราะว่าชาวรัสเซียในแคว้นนี้นะครับก็เหมือนเป็นชนกลุ่มน้อยในยูเครนแล้วก็ถูกผู้นำยูเครนนะครับปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมทางประธานาธิบดีปูตินก็เลยบอกว่าต้องเข้าไปปกป้องชาวรัสเซียที่อยู่ในแคว้นนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับที่ชาวเซอร์เบีย
อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจะต้องไปปกป้องชาวเซอร์เบียที่อยู่ในโคโซโว
นี่ค่ะคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคือภาพล่าสุดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองแล้วณปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวกันอยู่นะคะก็เลยต้องดูกันค่ะว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยในพื้นที่โคโซโวนะคะกับเซอร์เบียจะสามารถเจรจากันได้ไหมคือถ้าเจรจากันไม่ได้นี่อาจจะเป็นจุดสงครามจุดที่สองก็เป็นไปได้นะคะ
ครับ ครับและทางนานาชาตินะครับรวมทั้ง อี ยู แล้วก็ ยู เอ็น ก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งโคโซโวแล้วก็เซอร์เบียตอนนี้พยายามใช้ความอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะไปติดตามสถานการณ์คริปโตเคอเรนซีที่ในปีนี้ร่วงลงอย่างหนักไปดูกันว่าปีหน้าสถานการณ์คริปโตเคอเรนซีจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามในช่วงหน้าครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง คุณผู้ชมครับปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นปีที่ยากลำบากสำหรับวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจโลกแล้วก็การล้มหายตายจากของผู้ประกอบการคริปโตเคอเรนซีจำนวนมากก็เรื่องนี้นะครับก็ทำให้นักลงทุนจำนวนมากสูญเสียความเชื่อมั่นแต่หลายคนนะครับถึงกับบอกว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วแต่หลายๆคนก็เชื่อมั่นนะครับว่าการลงทุนก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงและหลายคนก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะครับว่าคริปโตจะกลับมาใหม่ในปีหน้าครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คงจะเป็นฤดูหนาวที่ยาวนานสำหรับนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีเพราะมูลค่าคริปโตร่วงลงอย่างรุนแรงตลอดทั้งปี อย่างบิตคอยน์นะครับ
ค่ะ
จากที่เคยมีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ในช่วงต้นปี ตอนนี้มูลค่าลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์แล้ว
ชอบที่คุณดาวพูดคำว่าฤดูหนาวอันยาวนานก็คือถ้าภาษาหุ้นติดดอยยาวเลยค่ะ
อยู่กันยาวๆตรงนั้น
อยู่กันยาวๆไม่ลงมาสักที แต่ที่น่าสนใจบอกว่าปีหน้าจะฟื้นคืนชีพอย่างนั้นเหรอ
คือมีนักลงทุนบางส่วนก็สูญเสียความเชื่อมั่นแบบจะไม่หวนคืนกลับสู่วงการคริปโตเคอเรนซีแล้ว
อ้อ
แต่ก็ยังมีคนที่ยังคงเชื่อมั่นอย่างเหนียวแน่นอยู่
เหรอคะ
นะครับเมื่อกี้บิตคอยน์ลดลงมาหนัก ส่วน Ethereum ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองนะครับก็ร่วงลงหนักไม่แพ้กัน
เป็นยังไงบ้างคะ
จากที่เคยอยู่ที่ราคา สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งสาเหตุนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาเศรษฐกิจในปีนี้ เรื่องปัญหาเงินเฟ้อที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการปรับอัตราดอกเบี้ยหลายครั้ง แล้วก็เป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ก็เลยทำให้นักลงทุนหันมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ แทนการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่เป็นการลงทุนที่ถูกมองว่ายังคงมีความไม่แน่นอนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงอยู่ และนับตั้งแต่กลางปีเป็นต้นมานะครับก็มีบริษัทคริปโตหลายแห่งที่ถูกยื่นฟ้องล้มละลาย เช่นเครือข่ายเทอร่าที่ทำให้เหรียญลูน่านะครับซึ่งเป็นเหรียญคริปโตของเครือข่ายนี้แล้วก็เคยเป็นเหรียญที่มาแรงมาก มูลค่าลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สั่นสะเทือนวงการคริปโตเป็นวงกว้าง ต่อเนื่องมาจนถึงสิ้นปีที่ล่าสุดเครือข่าย เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ล่มสลายตามไปด้วยโดยเครือข่าย เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ก็เลยทำให้นักลงทุนสูญเสียความเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่อง ส่วนปัจจัยอื่นๆที่ทำให้คริปโตเคอเรนซีเข้าสู่ขาลงตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีทั้งเรื่องของสงครามยูเครน การล็อกดาวน์ป้องกันโควิดในจีน วิกฤตด้านพลังงานและก็อาหาร ทำให้หลายประเทศมีกำลังการผลิตแล้วก็ส่งออกไม่เพียงพอทั้งหมดนี้ก็ทำให้คนทั้งโลกนะครับกังวลว่าเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อตลาดลงทุน รวมทั้งคริปโตเคอเรนซีด้วย
เออเนี่ยก็เลยยังสงสัยอยู่ว่าปีหน้าจะขึ้นมายังไง เพราะว่ามีการคาดการณ์เศรษฐกิจว่าปีหน้าเศรษฐกิจยังคงถดถอยอยู่ แล้วก็ยังไม่น่าจะฟื้นมาง่ายๆนะคะ
ครับซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาก็มองว่ามันจะเป็นปีที่จะพิสูจน์นะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามีความสำคัญในการลงทุนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่กระแสที่มาแล้วก็จากไป
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะครับโอเคเหรียญคริปโตเหรียญเล็กเหรียญน้อยก็ล้มหายตายจากไปเกือบหมดแล้วเหลือแต่เหรียญใหญ่ๆอย่าง Bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วก็อีกไม่กี่เหรียญนะครับที่เป็นผู้แข็งแกร่งที่ยังคงเหลือรอดอยู่และจากนี้ไปนะครับเขาก็มองว่าคนที่ซื้อคริปโตเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ยก็จะหายไปหมด
อืม
จะเหลือก็แต่คนที่จะซื้อคริปโตเพื่อต้องการใช้งานจริงๆเท่านั้นเช่นกลุ่มคนที่ต้องการลงทุนในคริปโตในระยะยาวหรือว่าภาคธุรกิจที่เขาต้องการพัฒนาแล้วก็ผลักดันคริปโตเคอเรนซีให้เป็นค่าเงินที่สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าซื้อขายกันได้จริงๆก็จะเหลือแค่คนกลุ่มนี้ที่ยังคงอยู่ส่วนผู้ประกอบการนะครับก็จะเน้นความรัดกุมความโปร่งใสในการทำธุรกิจมากขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
ค่ะ
ซึ่งนักวิเคราะห์ด้านการลงทุนเขาก็มองนะครับว่าแม้ในปีนี้จะดูเหมือนเป็นปีหายนะของคริปโตเคอเรนซีแต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นจุดจบเพราะว่าในภาพรวมนักลงทุนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ยังคงต้องการทางเลือกในการลงทุนนะครับซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีสัญญาณบวกบางอย่างที่อาจจะทำให้ราคาคริปโตค่อยๆขยับขึ้นเช่นการที่ธนาคารกลางของสหรัฐก็เริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยน้อยลงมาแล้วซึ่งก็เป็นปัจจัยบวกต่อคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ยังมีการกำกับดูแลธุรกิจคริปโตให้โปร่งใสแล้วก็เป็นมาตรฐานมากขึ้นด้วยรวมทั้งการเปิดประเทศของจีนที่เราพูดกันไปนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกหลุดพ้นจากภาวะถดถอยซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแรงผลักดันที่น่าจะทำให้ตลาดคริปโตโตขึ้นได้บ้างในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ
แต่ฟังแบบนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือร่วงหนัก โอ้โหติดดอยแบบ
ครับ
คือคือลงมาไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ลงทุนรายเล็กๆอย่างเราเนี่ย
ครับ
อย่างดิฉันเนี่ยขอกอดเงินสดไว้ก่อน แต่คนบอกว่าทองเนี่ยนะคะ ยังไงเนี่ยก็ลงทุนไว้ยังดีกว่า แม้ว่าจะราคาทองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องต้องดูกระแสแหละ ปีหน้าอาจจะขยับขึ้นนิดนึง แต่ปีต่อไปก็ไม่แน่เช่นเดียวกันนะคะ
ครับเพราะว่ายังไงคริปโตเคอเรนซีนะครับก็เป็นการลงทุนที่ถ้าเทียบกับการลงทุนอื่นๆยังคงมีความไม่แน่นอนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงอยู่ตรงนี้นักลงทุนนะครับก็ต้องติดตามข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจนะครับด้วยความระมัดระวัง
อ่า ใช่ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน location ในการมาจัดทำแล้วก็สร้างภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นแบบยอดฮิตมากๆเลย อย่างงาน World Film of Bangkok ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย ต้องบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเพราะว่าททท.เนี่ยเขาสนับสนุนเยอะเหลือเกิน
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
แน่นอนนะคะว่าอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าเป็น location หลักเลยนะคะที่ผู้สร้างภาพยนตร์ทั่วโลกเนี่ยนะคะเขาอยากจะมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่เพราะว่าเรามีทั้ง film crew ที่เป็นมืออาชีพนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่าแรงนะของเราเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะคะนี่คือจุดมุ่งหมายจุดหนึ่งของการจัดเทศกาลภาพยนตร์แห่งกรุงเทพหรือว่า World Film of Bangkok ครั้งที่ สิบห้า ที่เพิ่งผ่านพ้นไปแน่นอนนะคะ The Nation Thailand ก็เป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดงานนะคะแล้วก็มีผู้สนับสนุนต่างๆมากมายค่ะหนึ่งในนั้นคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพาคุณผู้ชมย้อนไปดูภาพบรรยากาศสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะวันนั้นเนี่ยดิฉันกับคุณดาวเนี่ยก็เป็นพิธีกรภาคสนามด้วยคนมาดูเยอะมากสรุปรวมเขาบอกว่าขายบัตรนะคะในการที่จะให้คนเข้ามาดูกับภาพยนตร์หกสิบกว่าเรื่องเนี่ยถึง หกพัน คน
ครับ
ในการที่จะมาดูอย่างคุณอดิศักดิ์เนี่ยผู้บริหารแล้วก็ที่ปรึกษาของ Nation Group เนี่ยท่านบอกว่าท่านดูไป ยี่สิบ กว่าเรื่อง
ครับ คือมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคนไทยรวมถึงอาจจะคนทั้งโลกด้วยคิดถึงการรับชมหนังในโรงภาพยนตร์
ค่ะ
พอมีโอกาสที่โรงหนังกลับมาเปิดมีเทศกาลภาพยนตร์แบบนี้แล้ว หลายๆคนก็อยากจะกลับมาดูหนังในโรงหนังอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ภาพยนตร์แต่ละเรื่องนี่นะคะถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีๆทั้งนั้นเลยบางเรื่องเนี่ยหาไม่ได้ในการชมเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะเป็นภาพยนตร์ทดลองอยู่
ครับ
นะคะมีคนบอกว่าภาพยนตร์เรื่อง Blue Again ซึ่งคนไทยเป็นคนทำอ่ะเป็นหนังที่ดีที่สุดนะคะของปีนี้เลยน่าดูมากแล้วก็อาจจะดูไม่ได้แล้วเพราะว่าฉายไปแล้วกับงานเทศกาลภาพยนตร์แห่งกรุงเทพนะคะคือต้องบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะคะของประเทศไทยซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ได้ผลักดันนะคะทั้งหมด
ครับ
ห้า เอฟ นะซึ่งก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นภาพยนตร์นี้ด้วยเนี่ยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์การบินไทยธนาคารไทยพาณิชย์เนรมิตฟิล์ม เอส เอฟ Cinema แล้วก็หอภาพยนตร์เนี่ยถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะที่ได้มาสนับสนุนสร้างความบันเทิงแล้วก็สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของคนไทยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พิเศษกับการท่องเที่ยวแห่งพิเศษนะคะที่มีส่วนร่วม รายการเนชั่นทันโลกนะคะดิฉันเองเนี่ยแหละค่ะได้มีโอกาสสัมภาษณ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในความสำเร็จในการจัดเทศกาลในครั้งนี้รวมถึงทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาก็บอกว่าในปีหน้านโยบายในการผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยมีเยอะมากไปฟังหน่อยค่ะ
จริงๆเทศกาล World Film of Bangkok นะคะก็เป็นงานฟิล์มซึ่งยกระดับอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางรัฐบาลให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจัดงานในระดับนานาชาติแบบนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะ
จริงๆ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของนักท่องเที่ยวคุณภาพ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของจำนวนนะคะแต่เราก็อยากที่จะคือจริงๆแล้วเทรนด์ของโลกเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการท่องเที่ยวเพื่อการ สร้าง meaningful travel ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นหัวใจสำคัญในการที่เราอยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางกลับมายังประเทศไทยเพื่อมาสร้างโมเมนต์ที่ดีๆในประเทศเราเพื่อสร้างความทรงจำเป็นการเดินทางที่มีความหมายหลังจาก สถานการณ์โควิดผ่านไปนะคะ
สำหรับในฐานะผู้จัดงานใน The Nation Thailand ก็มองว่าการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์แห่งกรุงเทพในครั้งนี้สำหรับเรานะที่ไม่ได้จัดมา
ครับ
ห้า ปีแล้วเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่ามีผู้คนเนี่ยนะคะมาอยากดูภาพยนตร์เยอะมากๆเลย ปีหน้าบอกเลยว่าจัดใหญ่กว่าเดิม
ครับ
แล้วก็มีคนมาร่วมมากกว่าเดิม คือเราเนี่ยวางแผนกันตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ เพื่อจะจัดปีหน้าเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมด้วยก็แล้วกัน ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท.เขาบอกว่า คือปีหน้าเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมในเทศกาลเยอะมากๆเลยอะเริ่มจากเขาดาวก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลมหาสงกรานต์นะคะ แล้วก็มีลอยกระทง คือจะทำยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมสนุกๆเนี่ยเพื่อที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวประเทศไทย ให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ สามารถ กลับมายืนหยัดในฐานะประเทศที่ เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยโดดเด่นกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ครับซึ่งภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยเพราะเวลาเราสร้างหนังไทยมีฉากที่วิวทิวทัศน์ในประเทศไทยสวยๆคนต่างชาติได้ดูนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยตามที่เห็นในภาพยนตร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปปิดท้ายรายการคืนนี้นะครับเรามีภาพงานเทศกาลสาดแป้งที่แคว้น ไอบี ของสเปนนะครับเป็นเทศกาลที่จัดต่อเนื่องมา สองร้อย ปีแล้วที่เทศกาลครั้งนี้นะครับเขาจะมีการปาแป้งแล้วก็ปาไข่ใส่กันอย่างดุเดือดแล้วก็จะมีการแบ่งคนเล่นเป็นสองฝ่ายด้วยนะครับก็คือฝ่ายเขาจะสมมุติว่าเป็นฝ่ายรัฐประหารกับฝ่ายประชาชน
เอาเหรอคะ เดี๋ยวนะฝ่ายประชาชนคือ ถูกสาดแป้ง รัฐประหารสาดไข่เปล่าคะ
คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะสาดใส่กันทั้งสองอย่าง เหมือนกับเป็นการจำลองสงครามจริงๆนะครับซึ่งคนแพ้เนี่ยก็จะต้องทำตามกฎหมายที่ฝ่ายชนะเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเล่นๆ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการจ่ายค่าปรับด้วยถ้าหากว่าฝ่าฝืนไม่ทำตาม แล้วก็ค่าปรับตรงนี้จะถูกนำไปให้กับการกุศลต่อไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้
ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ